สวัสดีครับเพื่อนๆชาว JC นะฮะ วันนี้ผมวุฒินะครับ ผมก็ เป็นอาชีพผมอีกอาชีพหนึ่งฮะอาชีพกรีดยางส่วนผมเองฮะอันนี้1,600นะครับกรีดตอนกลางวันนะครับ ใช้ปุ๋ยหนึ่งอินทรีย์ดินนะฮะใช้มา2รอบ ก็วันนี้วันที่29นะฮะเดือน6นะฮะ ก็จะมาดูนะฮะยางออกตอนกลางวันนะครับนี่ครับ นี่มีดที่2นะฮะ ก็สภาพต้นนะฮะดี ถามว่าใช้ปุ๋ยหนึ่งอินทรีย์แล้วก็ ใบสดชื่นดีนะฮะก็เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ ใบจะสดชื่นขึ้นนะฮะ สีใบจะเขียวขึ้น คือมันจะไม่เป็นโรค ไฟท็อป สวนที่ผมตัดอยู่ข้างบนเป็นสวนของย่าผม มันจะเป็นไฟท็อปช่วงนี้ฝนมันตกเยอะนะ ไฟท็อปมันจะเริ่มกินใบมันจะเน่าสังเกตได้ปีนี้ผม1,600ธรรมดามันจะติดโรคง่ายนะแต่ปีนี้ไม่เป็นเลย ปีนี้ยังไม่มีอาการเลยฮะแต่ ส่วนข้างบนนี่2ส่วน3ส่วนที่ผมเห็น1,600แถวบ้านที่หนองกันทรงเนี่ย คือเริ่มอาการเริ่มเป็นแล้วฮะ ใบเริ่มเหลืองเริ่มร่วงแล้วก็จะแตกใบใหม่ของผมก็จะมีเหลืองๆบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ ยังไม่มีอาการแบบว่าเน่าเยอะเป็นเชื้อลงเยอะ เพราะว่าหนึ่งอินทรีย์ดินมันมีจุลินทรีย์ที่ว่าช่วยกำจัดเชื้อราในดินในช่วงฤดูที่ว่าเป็นช่วงฤดูฝนเนี่ยนะมันจะมีเชื้อโรคเชื้อราเยอะในดินนะ ถ้ายาง1,600นี่ก็ใครเปิดใครปลูกก็จะรู้ว่าเป็นพันธุ์ที่เป็นโรคเยอะเป็นโรคง่ายฝนตกนิดนึงก็จะใบร่วงแล้ว เนี่ยผมใช้มา2รอบ ก็คือใช้ไม่เยอะด้วยแล้วสภาพที่เห็นเนี่ยฮะ คือ มันก็ออกปกติแล้วต้นก็ไม่มีเชื้อรา ใบไม่ร่วงใบเขียวสดชื่น ครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูอีกสวนนะสวนของย่าผมที่อยู่ข้างบนนะฮะ ว่า มันเป็นเชื้อโรคนะยางออกตอนนี้ตอนเที่ยง ไปกันเลยครับ อันนี้บ้านญาติๆผมครับ นี่นะฮะมีต้นลองกองที่ใช้หนึ่งอินทรีย์ดินของเราตรงนี้นะครับ บ้านย่า ผมไม่ไกลครับ ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วครับเพื่อนๆครับนี่นะฮะยางที่เป็นเชื้อไฟท็อปดูสังเกตใบที่ร่วงได้เลยนะฮะนี่นะฮะไม่ได้ใช้หนึ่งอินทรีย์ดินแล้วครับสวนไม่ไกลกันเลยนะถ้าติดมันก็ติดละแวกนี้มันก็ติดเชื้อหมดนะดูข้างบนนะฮะ สังเกตใบนี้ฮะร่วงเกือบหมดแล้วครับ เหลือแต่ก้านก็มีนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นภาพนิ่งให้ดูอีกรอบนะ คือใช้เองเรามั่นใจได้เลยนะครับ เอาไปทำตลาดได้เลยนะเพื่อนๆนะฮะ ใช้แล้วเดี๋ยวก็รู้นะฮะปี2ปี ไม่ต้องกลัวให้เขาใส่ลงดินให้ได้จุลินทรีย์มันจะทำงานเอง คือจริงๆทำไมป่าธรรมชาติดูนะฮะข้างหลังก็เป็นป่ามันเขียวกว่าสวนเรา เพราะเขาใช้ระบบจุลินทรีย์ไม่เคยได้ปุ๋ยไม่เคยได้อะไรเลยนะฮะ แต่เราใส่ปุ๋ยกันนะฮะสารพัดนะฮะแต่มันก็ช่วยไม่ได้นะฮะ นี่นะฮะเห็นนะฮะสวนยางอีกสวนนึงฮะอันนี้1,600นะฮะ สังเกตใบแล้วก็ติดลามไปหลายต้นแล้วนะฮะเชื้อตัวนี้ถามว่าไปคะน้าไปคะอากาศเร็วมากนะฮะ ไฟท็อปนะฮะสังเกตใบที่ร่วงที่พื้นนะฮะ หน้านี้ธรรมดานี่มันจะไม่ร่วงนะฮะใบ ไอพันนู้น251เพิ่งปลูกนะฮะมันก็ติดเชื้อไปด้วยนะฮะเพราะว่าใช้ปุ๋ยตามท้องตลาดนะฮะ คือเพื่อนๆทำตลาดได้เลยมั่นใจ 100% เกิน 1,000,000% เลยก็ได้นะฮะ เพราะว่าใช้เองผมใช้มาหลายตัวใช้มาเยอะแล้ว มันไม่เคยเจอปุ๋ยอะไรที่ว่า มันมีชีวิตเอาง่ายๆฮะเพื่อนๆทำกันได้เลยนะฮะ ทำตลาดกันได้เต็มที่นะฮะวิดีโอนี้ฮะเผยแผ่ให้เยอะที่สุดให้เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยให้ได้ใช้ให้ได้ถูกและให้มีคุณภาพนะฮะให้ผลผลิตเขา ลืมตาอ้าปากได้เพราะเกษตรกรบ้านเราจนกันมาเยอะแล้วฮะ ก็ผมก็ขอฝากไว้นะฮะ ผมชาวสวน 100% นะฮะแล้วก็ เจอปุ๋ยที่ดีแล้วก็เจอธุรกิจที่ดีก็อยากบอกต่อทำเครือข่ายกันนะครับครับผมขอฝากไว้ด้วยนะผมสราวุธนะครับบ้านหนองกันตรงนะฮะ เบอร์ผมนะ0858134727นะฮะปรึกษาได้ทุกเรื่องเกษตรนะฮะ ยกเว้น เรื่องที่ว่าเป็นพืชล้มลุกผมไม่เก่งผมจะเก่งเรื่องสวนมากกว่านะครับก็ขอฝากด้วยนะครับครับสวัสดีครับ